วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนี่ครับ ดาวน์โหลดระดับ 11M นะครับ ดูเยอะนะ ดูเยอะ อาจจะมีของดีมาขายก็ได้นะครับ อาจจะมีกิจกรรมมา อาจจะทำให้เราสนใจก็ได้นะ นี่โหลดละ เราก็โหลดไป โหลดยาวๆไป โอเค skin นี้มาละให้เลือกใช่ไหม เลือก <laughs> ตัวนี้แหละ สวยสุด เอ้ย มันเป็นตัวผู้ชายใช่ปะ นี่เลือกตัวนี้เลย มาดูกันซิว่ากิจกรรมนี้มันมีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะกิจกรรมเก่าแล้ว อันนี้ไม่น่ามีอะไรละ ส่วนอันนี้ก็แลกของรางวัล อันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้ว อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมที่น้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่แจกฟรีก็ดีนะ อันนี้มาละ กรอบรูปกับรูปน้องอะไรนะ น้องเจอรี่ ตอนแรกเห็นทรงอย่างกับผมยาวนึกว่าตัวผู้หญิงนึกว่าลิลลี่อะไรเงี้ย นี่ทรงผมยาวก็จะเป็นเจอรี่นะ อันนี้จะเป็นฉายา เอ้ยไม่ใช่ฉายา อันนี้ค่า donate นึกว่าจะได้ฉายา ถ้าฉายานี่คือเท่มากเลยนะ ระดับนี้แล้ว อุ๊ย ตาย อุ๊ย มาแล้วน้องสาว เอ้ยสักสองเลยอ่ะ ทั้งเคสทั้งน้องทูตสไตล์ชุดจีน ขอดูก่อนนะ ระดับ drop อยู่ที่ระดับ S เป็น 1% AP คือ 6% A 27% ส่วนที่เหลือก็ ของพวกนี้คือ น่าจะได้แน่นอนแหละ เพราะว่า 11 ประมาณ 11 1 2 3 4 5 6 ก็ 11 คูณ 6 ได้ 66% มีโอกาส 66% ที่จะได้ของเกลือ เราเอาหน้าปกนี้มาใส่ดีกว่า หน้าปกน้องเค้กกับน้องทูนมาใส่เป็นหน้าปกดีกว่า อันนี้เป็นกิจกรรม มิตรภาพ มีอันนี้เป็นค่า donate 300 เฮ้ย อันนี้น่าจะทัฟฟี่ 300 อันนี้จะเป็นเจอรี่ เจอรี่แต่งกระโปรงแล้วเหรอ อันนี้ทอม ส่วนอันนี้ก็อะไรอะ 300ค่า donate เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นระดับ S โอ้โห 5,000 เกรด S ตั้ง 3 ชิ้นเลยอะทัฟฟี่ อันนี้ทอม อันนี้ก็ทอม โอเค น่าจะให้อะไรนะ ให้ค่า donate เหรอ ให้ค่า donate 1 1S ให้ค่า donate 4S น่าจะส่งมอบเป็นค่า donate นะ ส่งให้คนอื่นแล้วแต้มพวกนี้อาจจะขึ้นมาก็ได้ ส่วนอันนี้ อุ้ย มาละน้องสูงสูงอุ้ย อันนี้ซื้ออุ้งเท้าแมวราคา 188 เพชร โคตรถูกอ่ะ คือ 60 เพชรนะ 60 เพชรนี่เราซื้อจากบ้านเราใช่ไหมประมาณ 35 บาทใช่ไหมก็ประมาณ100เลย 100เกือบ105 ประมาณ 105 บาท ถ้าเป็น Android น่าจะ 35 บาท ส่วน iOS น่าจะ 29 เนาะ 60 เพชรได้ 29 บาท เฮ้ย ถ้าแบบใครเติมครั้งแรกก็มีแถมให้อีก 60 เพชรก็เป็น 120 เพชร คนเติมครั้งแรกนี่ได้เปรียบนะ แต่หลังๆมาก็เขาไม่ให้โบนัสขนาดนี้แล้ว ก็จะให้เป็นคนเติมครั้งแรกไอ้นี่อุ้งเท้าโคตรถูกเลย 188 ส่วนอันนี้ก็จะเป็นค่า donate ค่า donate ระดับ 5,000 มันลุ้น 1% แน่นอน อันนี้ค่า donate แน่นอน อันนี้น่าจะเป็นการันตี โอ้โห 198 หยวน ถ้าตีราคาบ้านเราก็ 999 บาท น่าจะขายแค่อุ้งเท้าที่คุ้มที่สุดนะ ก็น่าจะเป็นอุ้งเท้านี่แหละ เพราะว่าที่เหลือมาก็ไม่ค่อยมีอะไรละ เป็นค่า donate ที่สามารถหาสุ่มได้จากกล่องนี้ ไม่มีอะไร ส่วนอันนี้ก็ challenge เหมือนเดิม challenge สแตมบ้านเราเลย อันนี้ทำ quest อ่านไม่ออกสักคำ โอเค ไม่มีอะไรละ เรามาหน้านี้กัน อันนี้ login ทุกวัน ยิ่ง 15 วันเมื่อไหร่เราจะได้กระป๋องนี้ มันจะมีโอกาสได้สกิน S กับสกิน AP กับสกิน A อัปเดตนี้ โอเค โอเคมาก อัปเดตคราวนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ ใครมีแฟนอะไรก็สามารถส่งมาที่ Discord ของได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาก่อน
ทำไมมันช่างเร็วละวะ